ที่นี่คือวิหารร้างนะครับ อยู่ที่วัดสุทธาวาส จะอยู่ตรงข้ามกับตัววัด พี่ลองซูมไป เนี่ยครับ จะอยู่ตรงข้ามกับภายในวัด อยู่นอกกำแพงวัดนะครับ แต่ว่าในอดีตเนี่ยเป็นพื้นที่ของวัดนี่แหละ แล้วก็เรามาพบกับด้านหลังของพระวิหาร เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปด้านหน้าอยู่ด้วย มีภาพปูนปั้น เป็นพระพุทธเจ้ากับพระสาวกนะครับ แล้วก็มีบาตร มีอันนี้ไม่รู้สื่อถึงอะไรนะครับ ย่ามหรือเปล่าครับ แต่ว่าเหมือนเขาบูรณะขึ้นมาใหม่อะแต่รูปลักษณ์ก็ยังเป็นทรงเหมือนเดิมอยู่เลย ก็คือปูนปั้นปั้นขึ้นมาเป็นนูนต่ำอันนี้หมายถึงด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านข้างกับด้านหน้ากัน นี่คือวิหารร้างนะครับ วัดเดิมเป็นวัดอะไรไม่รู้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้อยู่ในพื้นที่ของวัดสุทธาวาส ที่นี่อำเภออะไรนะครับอำเภออินบุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีทำไมเขาไม่กำจัดวัชพืชอะพี่ดูดิ แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยว่าข้างในมีอะไรอะหรือเขาเข้าไปด้านหน้าได้ไหมทำไมนี่คือโบราณสถานที่เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ได้นะครับ แล้วก็พูดง่ายๆก็คือจัดเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญเลยแหละ เพราะว่ามีภาพปูนปั้นศิลปะสวยๆงามๆอยู่ นี่เป็นพื้นที่ของวิหารร้าง ด้านหน้าก็เป็นถนนไปแล้ว จริงๆอ่ะอาจจะเป็นพื้นที่ของวัดด้วย แต่ว่าถูกถนนตัดผ่านไปแล้วเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับว่าเข้าไปได้ไหมเนี่ยเขามีการล้อมรั้วอยู่เห็นไหมพี่ว่าเป็นเขตของโบราณสถานอ่ะ แต่ว่าเต็มไปด้วยวัชพืชอ่ะ แล้วประตูทางเข้าอยู่ตรงไหนอ่ะ พี่เดินตามมาหน่อย นี่พี่ถ่ายตรงนี้ก็ได้ รถไม่มีหรอกทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ ประตูวิหารอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะเป็นโบสถ์มหาอุดเหรอ เดี๋ยวนะครับพี่ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตดูทางเข้าก่อนนะครับ ไม่รู้อยู่ทางไหนนะครับ เอ้ยทำไมไม่พบประตูทางเข้าอ่ะ เอ้ยนี่เจอประตูทางเข้าแล้ว พี่เข้ามาหน่อย พี่เข้ามาหน่อยเร็วเจอประตูทางเข้าแล้ว ประตูทางเข้าอยู่ทางนี้ โอ้ทำไมปล่อยให้รกร้างขนาดนี้ล่ะ ข้างในมีอะไรเราจะรู้ไหมอ่ะ โอ้โห เนี่ยครับทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ วนเป็นตั้งนานนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรนะครับ แต่เชื่อว่าข้างในเนี่ย อาจจะมีสถาปัตยกรรมอยู่ข้างในด้วย อาจจะมีพุทธรูปหรืออะไรอยู่ข้างใน แต่มันเข้าไปได้ยากมากเลยอะพี่ เดี๋ยวนะพี่ นี่เป็นรั้วเหรอ โอ้ยขออนุญาตนะครับ เป็นโบสถ์เก่าสมัยอยุธยานะครับไม่ใช่โบสถ์นะครับ วิหารนะครับ อยากรู้มากเลยข้างในมีอะไรบ้างอะ มีบันไดขึ้นไปไหม
เป็นร่องหรือเปล่า
ไม่ใช่ร่องลึกพี่ มันเป็นประตูเข้าไปตรงนี้แหละพี่ เนี่ย เดี๋ยว พี่ยื่นมือถือมา อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรอ่ะ นี่คือทางเข้านะครับ โอ้ เข้าไปยังไงวะเนี่ย ทำไมไม่บูรณะกันให้อันนี้ โอ้ ข้างในยังพบไม้โบสถ์เลยครับ ยังพบไม้เก่าอยู่นะครับ ไม้คานนะครับ แล้วก็รกมากเลย เจอเศษปูนปั้นที่เป็นน่าจะเป็นซากพระพุทธรูปด้วย ข้างใน ไม่รู้เข้าไปยังไงเหมือนกัน แล้วข้างในมีคล้ายๆกับซุ้มที่สามารถเข้าไปได้อีกอะครับ พี่ข้างในมีซุ้มประตูข้างในด้วยอะซุ้มประตูเลยอะโอ้โห เอาไงดีเนี่ย จะเข้าไปยังไงเนี่ยเนาะ ไปไหนๆก็มาแล้ว เข้าไปดูเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างรกเหลือเกิน โอ้โห เดี๋ยวกลับกล้องก่อน อ้าวไหนๆเข้ามาแล้วครับ นี่คือโบสถ์ร้างนะครับ โอ้ไม่ใช่โบสถ์วิหาร เพราะว่าเรามองไม่เห็น อันนี้มองไม่เห็นใบเสมา ก็คิดว่าเป็นวิหารโอ้โห เข้ามาข้างในแล้วนะครับ นี่คือข้างในของวิหารร้างนะครับ วิหารสมัยอยุธยาทำไมไม่บูรณะเลย นี่ข้างในเป็นซุ้มเข้าไปอีกครับ เหมือนกับมีการสร้างปูนเอาไว้อยู่นะครับ ปูนเพื่อรักษาโบราณสถานเอาไว้อยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าไม่มีการสานต่อเลย นี่คือแท่นสำหรับวางพระประธาน เหมือนเป็นแท่นของพระยืนด้วยโหคันอย่างเลย โอ้โห มาเข้ามาเจออะไรข้างในด้วย ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อุตส่าห์เข้ามาแล้ว เราต้องรู้ว่ามีอะไร เป็นพื้นธรรมดาเนี่ยมีอิฐอยู่ข้างล่างอยู่ แต่มันเป็นวัชพืชหมดแล้วนะครับอึ๊บว้า สรุปแล้วไม่พบสถาปัตยกรรมใดๆนะครับ พวกพระพุทธรูปอะไรก็อาจจะอยู่ที่วัดก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปถามกับหลวงพ่อที่วัดก็ได้ว่า วิหารเนี่ยมีที่มายังไง มีความเก่าแก่ยังไง แต่ไม่รู้ว่าใครจะให้ข้อมูลเราได้บ้างเนาะ นี่เรามาข้างในแล้วนะครับ นี่คือทางเข้าเล็กๆ แล้วมีทางเข้าทางเดียวด้วยมั้ง เป็นป่ารกเลย โอเค แค่นี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ